มันยังอยู่นะ เจ๊วัดเข้าไป <laughs> ลงปุ๊บเอาปั๊บเอาแล้วเริ่มกินดีแล้ว เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตีลงกินโอ้ เอาแล้วเอา ลงปุ๊บโดน <laughs> เป็นไง โดนไม่โดนน่าจะโดนอยู่นะข้างหน้านะจ๊ะ อุ้ยตัวใหญ่ เอ็งเบาเว้ย ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้านะครับ เป็นช่วงเช้าๆนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับผม ก็มีเวลามาจน มีเวลาตกปลานะครับถึงประมาณสองโมงกว่าๆนะครับตะปองก็ จะเก็บกลับแล้วครับ ก็ตอนนี้ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ทั้งหมด สีชุดสีหลังนะครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าๆนี้ก็ อากาศดีมากนะครับตอนนี้ ลมสงบนิ่งแล้วก็มีปลาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับทาง ทิศโน้นก็ มีเขามาดักตาข่ายนะครับกำลังดูตาข่ายอยู่ ส่วนฝั่งนี้นี่ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ คาดว่าสายๆ กว่านี้คงจะมีนักตกปลามากันเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงแล้วเรา มาตามหาปลานิลโบ้กันนะครับ ว่าเราจะเจอหรือไม่นะครับวันนี้ ไปครับผมลุยครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีอะไรก็ใช้ไปนะครับผม ก็มีปลาขึ้นล้อแล้วนะ ก็มีทั้งสายสิบห้าปอนด์แล้วก็ยี่สิบปอนด์นะครับ โอเคครับผมลุย เหยื่อถึงทำปลากระโดดกันพุ่มเลยนะครับ ปลาผิวน้ำนี่อาจจะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ขึ้นน้ำอยู่ อุ้ย อันที่สองเอาแล้วนะครับผม มีข้าวกินแล้วครับนี่ ตีเบ็ดยังไม่เสร็จเลยนะครับ ไม้แรกนี้ <laughs> คอยจะวัดว่าวหรือไม่ก็วัดลุดนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า ตัวนี้เราจะวัดโดนหรือไม่โดน กินล้นๆสายนะครับ อันที่สียังตั้งสายไม่เซ็ตเลยนะครับผม โดนครับผม อุ้ย ต่อไปแล้ว เป็นไง โอ้โหตัวแรกงามไส้เลยครับผม พาเข้าต่อ โอ้โหมี โอ้ย พาเข้าต่อเลยนะครับไม้แรกพาไปเกี่ยวอนนท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตั้งสายก่อนนะครับ พาไปกินอันริมด้วยเลย ยุ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะติดต่อกันทั้งหมด เอา มีปลากินแล้วด้วย <laughs> โอ้ นี่ โอ้ย โอเคครับผม ตัวแรกกันมาเลยครับผม มาแบบงงๆไม่รู้ตัวเลยนะครับ โดนอัน ที่สองเกี่ยวไปนะครับผม กำลังจะจัดระเบียบ <laughs> มันมันมัน เต็มแรกมาแบบงงๆครับ มา ดึงสายเบาๆนะครับ มันยังอยู่นะ อ่าอันดีอันเดิมครับ ตัวที่สองแรกนี่เอาแล้วนะครับนี่ โอ้โห ครับตะเพียนครับผมไส้สวยๆ กินอยู่คันเดียวเลยนะครับผมนี่ อันนนยังตั้งสายไม่เซ็ตเลย อ๋อนี่ไง วันนี้เล็กครับ กินยุคคันเดียวเลยนะครับผม ขันมานครับขันมาน แรงครับผม น่าจะโดน โอ้โหดึงสายปื๊ดไปตะหน้าเลย อุ้ยอันที่สามก็กินครับ อันที่สามก็กิน เขากินเลี้ยงตัวเลยครับผม <laughs> โอ้โห เขากินเลี้ยงตัวเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยปลดครับผม แรกเอาอีกแล้ว แรกเอาอีกแล้ว ขันมันทำงานอีกแล้วครับผม นี่ก็ตัวใหญ่นะครับ <laughs> ลากสายก็ลุยก็ลุยไปเลยครับผม ขันหมานทำเจ๊วัดเข้าไป <laughs> ลงปุ๊บเอาปั๊บเอาแล้วเริ่มกินดีแล้ว เป็นไง มี ปลานิล
ไอ้ไอ้ในยางมันจะว่าได้ซกเหรอไอ้นนไอ้นนซกอ่ะ
เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตีลงกินตีลงกินเลยเนาะ หายหนึ่งตัว
พริกเกลือ
ซุปเปอร์จิ๋ว
พริกเกลือทอดใช้บาท
กูก็ได้ไปอันนึงอ่ะจะก้อบางเม็ดมั่งติดกันไปเนี่ย
เป็น
ไม่ให้สันเหรอ
เป็นพวงเลยไง
แกไม่เอามาให้สันเหรอ
เอาแล้วเอา ลงปุ๊บโดน <laughs> โดนโดน นมคันไปข้างหน้า
ไม่นกอย่ามา นี่แหละไม่ปล่อยโอกาสหรอก
เอาปิว
ไม่มีการเล่นหรอก
ปลานิลน้อย
หายลูกปลาพันปลา
เฮ้ยลูกปลาพัดปลาก็มากันนะ
จะได้ตัวใหญ่ยังเขาวะ
ตอนนี้โมงห้าสิบห้านะครับผม มีเวลาอีกแป๊บนึง อยู่ต่อไปเรื่อยๆกันเอง
โอเคไม่เอาแล้ว
โดนด้วยฮะ
ติดที่แล้วมั้ง มาเล่นนะนี่
ตัวครับผม
รับไปแล้วมั้ง
เอ็งขันมานขันมาน
ไปไปแล้วมั้ง
ยังยังเอาแล้วผางเข้าให้
ขาเขาให้ โดน ความรู้สึก
ฝั่งเบ็ดนะครับอันนี้ นานกินทีดิ เจวัดเขาให้
มันหมุนหรือไงวะเนี่ย
ค่อยค่อย ปลาหมุนปลาหมุน ต่อข้างหน้านะจ๊ะ อุ้ยตัวใหญ่ เอ็งเบาเว้ย
นี่แหละเขาจะชอบเบียงอย่างนี้เองวะ
เฮ้ย
ว่า ว่าทำไมนะที่นี่เลย
โอ้
เอา
ยังก็ปลากระสุบ โอ้ยมันเต็มปากไม่ต้องกลัวดิ
นี่แหละเขา
โอ้
ถ้าได้ตัวใหญ่เขาจะดึงขึ้นงี้เขาไม่นึกว่าไม่ออกข้างนี่ตัวนี้นี่
โอ้ เต็มเกาะปากล่าง นี่ครับผมตะเพียนตัวยังใหญ่ครับ <laughs> เจวัดตะไคร้ โอ้ อันละยังไง ฮะ
สายพุ่งปื๊ด
โดนมั้ย
ไม่โดน
ไม่โดน
รุ่นแว่นแน่ละ
โดนไป ไปแล้ว
น่ะไม่ได้เองเองมาเอาดู สองหนแล้วนี่
เขากอห้าตัวก่อนเลยแหละ ไม่ มา
กินแล้วน่ะกินแล้วน่ะ
มามามา
เอาเอาเอาสิ กินแล้วน่ะพืชเลย โดนมั้ย
โดน แทนแทนแทนหนึ่งตัว โอเคครับผมตอนนี้ก็สองโมงจะครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่าช่วงเช้านี่ปลากินของเราเป็นยังไงมั่ง <laughs> อุ้ยโอ้ยพอได้ลายตัวลายแต้มอยู่เลยนะครับนี่ ปลาตะเพียนครับใหญ่ก็ปลานิลอีก โอเคครับผมก็ผลงานก็เดี๋ยวก็ของตะปองทำเองปั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ ไปครับผม เดี๋ยวครับ